มกเอ้ยสแกนละ เข้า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 
ดูดให้ครับ
แป๊บนึงครับ
สวยพี่ ตันให้ได้นะ
โอเค
หนึ่ง
กูตันมึงนะ
ตันเลย
สวยน้อง
สวย
สวย
อันนี้กูตันให้
ไอ้สัตว์
<laughs>
มีอีกแล้ว
แปดให้ได้พี่
แต่ยังไม่เข้านะ
สวยพี่ออนเข้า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  ไปมีอีกมีอีก อยู่อยู่นี่
การที่นิ้วเราไป แขวง
ดันดันดันมาได้เลยดันมาได้เลยดันมาได้เลย
แปด
ไม่ตายแน่ วิอุ๊ยมันเดินกลับเหรอ
เฮ้ยอยู่อยู่น้อง
ลูมันลูมัน
พี่มีสเปกเตอร์นะที่ศพพี่
เย้
ไอ้เหี้ยกูยิงจนศูนย์อะ
ไอการมึงเล่นหรือเปล่า
เกม
ปืนอะไร
มาเชลไม่เข้าตัว
มาเซลอะ
จะเอาก็บอก ทำมาถาม
เอาก็กูถามไง
เอาหรือเปล่า
ถ้าเล่นจะได้ไม่เอา
เอาหรือเปล่ามึงจะเอาค่ะ
เอา เอา
จุดประสงค์คือมึงจะเอาอยู่แล้วทำมาถามแอค
เอา เอาก็ใช่ไง
<laughs> ตันให้ตันให้สองวิ
ได้ยิน
หนึ่งสองสาม โดนโดนโดนล้อเล่น
สวย
ไปโดนมึง
ล้อเล่นอะไร
ก็กูล้อเล่นแล้วไง
เว้ยมันเดินมาเลยแล้วแม่งบอกโดน โอ้โห
พูดไปงั้นแหละ สร้างความมั่นใจไง
เออจะได้มีแรงเดินเข้าไปหามันไง
เมื่อกี้เลือด
เรียน
คนเรามันต้องคัดกรองคัดกรองข่าวด้วย
ตัว คัดคลองสุดเลย
คัดคอง จดจดจด คัดคองข่าว
อ้า
มันไม่ค่อยมามิดเลยนะ
โอ้ my fucking god
ตกแล้วลาว
เออกูตกตลอดเลยเหี้ยกูจอกไม่หมายด่านเหี้ยนี่
เปรี้ยว
ยัง
ไม่กูจ่ายไปงั้นอะ
ได้ยินไปแล้วค่ะ
กูว่าจบนี่แหละจบนี่แหละ
มามามาบีบี
แฝง
แต่ยังไม่เข้านะยังอยู่หน้าบีเนี่ย
ถ้ามันถ้ามัน
อยู่รู้ว่าสี่เช็ค อยู่รู้เห็นพี่ละ
มันตามผมนะมันตามผมนะ อยู่อยู่ในกล่องอยู่ในกล่องอยู่ในกล่อง
ในซ้ายเลยโยรู้อ่ะ
อยู่ main อยู่ main อยู่ main เป็ดไอมีมีคนอยู่ main
ว้า
บอมดาวปะ
โอ้ยมันโยกแน่เลย
แปดสิบเวเลสี่สิบโค
ตันให้ตันให้ไปไปไปรอเอเลยเหรอ
เฮ้ย
ยังอยู่ยังอยู่โค้ชยังอยู่ตาย
อยู่นี่แหละนี่
โอเคโอเค น่าอาจจะอาจจะอาจจะ
ไหนวะโอ้
ดำมึง double peek กับกูปะล่ะ ไม่ผมไปรอเอดีกว่า อยู่อยู่ B main อยู่ B main
อุ้ยพี่อ่ะ
แปดสิบแปดสิบคนนี้
สวยพี่ออน
เอาเอ้ย
สวย
ปืนอะไรเนี่ย
ตาย
โอ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวรู้คน
อยู่
ดูโล
วางวะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่ตันให้ได้นะ
โดนไหมถามให้ถามก่อน
ว้าย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ผม เก่งมาก
น่าจะน่าจะ B ตันมันมีสอง ulti B B B
บีมีเสียง ตัวนี้น่ากลัวชิบหาย
เล่นไม่ชวน ตอนกูชวนมึงเล่นไหม
โดน
เฮ้ย
เอ้ยเสียงวาร์ปอะไรปะเนี่ย
เสียงโยรุวาร์ปเดี๋ยวดูดูดูให้ก่อน
เอ้ยเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวเอ่อ เดินมา
โยรุเจอโรเจอโยรุยัง
โอ้ยไปเลยไป
ไอไออยู่ที่กล่องโอ้เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วซ้ายใกล้จ้ะ
ไม่รู้เดินมาเมนครับ
โอ้ย น่ากลัวจัด
กลับมาแล้วโอ้ยเฮีย
สวย ไอเศษอยู่ที่กล่องที่มึงโดนครั้งแรกอ่ะจ้ะแต่ไม่รู้ยังอยู่ไหมยังอยู่ยังอยู่
อันติวะ
ขวาใกล้ อยู่ใน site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  ที่กล่องอยู่อยู่ที่เป้าอยู่ที่เป้าสวย
เออน้องเก่ง
ไว้
เก่งมาก
มาก ทั้งสองคนเลย
โคตรเดือด
มาเร็ว
รับทราบ โหใจเต้นแรงเลยอะ
<laughs>
ไหนที
แล้วผมมีสิ่งนี้ไงล่ะ
คุณหมอ
เออ
เฮ้ยเสียงวาร์ปโยรุ
ปลอมปลอมปลอม
โยรุอยู่ B main โยรุอยู่ B main
ไปอยู่บีอยู่บี
วิ่งเลย เริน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 
สวย
เก่งมาก
ว่าเลย สวยโบ
สวย
เข้าได้กูตามทางตรงให้
ระวังระวัง สั่งกล่องไม่มี
จะเข้าเปล่า
เพื่อนกำลังเดิน
เข้าโบ
เฮ้ยเฮ้ยมีมีแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เฮ้ยเดินสโลว์ไม่มีครับ
มันโดนแฟดมันโดนแฟดมันโดนแฟด
โลจริง
ตายมันตาย
มีอีกนะรอไอโบรอไอโบ
เดี๋ยวเอาแมวไป
อีกสามสิบวิ
เอโบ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 
โอ้ยในไซส์
ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
เข้าได้ปะ ขวาซ้ายใกล้กับ back site ซ้ายใกล้กับ back site ไอ้ยาเจอเลยไอ้ยาเจอเลย
สองตัวอยู่นี่เลย
โอ้โหสี่สิบ
ขวาใกล้จ๋า
สี่สิบครบสวย
จ๋ามันดิ เออสวยพี่มิว
สวย
สวยขอโทษ
โคตรโหดโคตรอันตราย
โอ้
จริง
เอาไอ้เหี้ยนี่หมิ่น
สโลเวเล่และ
หมิ่นแชมเปี้ยนนะ
ไม่กูอยากลองอะไรใหม่ๆกูเลยเอา skin นี้มาปกติกูไม่ใช้นะ
พี่หลุดมึงใช้ตลอดไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยอะไรใหม่ๆแกขออะไรใหม่ๆบ้าง
ไม่ใช้
Thank you
ไหนปืนมัน
ไม่ใช่ขอตังค์เฉยๆ
อ๋อ
Thank you ครับ
โอ้
เอ้าแล้วบอกขออะไรใหม่ๆจ๋าก็โยนให้ถูกแล้ว
อะไรใหม่ๆก็เงินไง
อืม อะไรของมันวะ อะไรใหม่ๆก็คือปืนไอ้จ๋าที่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอวะ
เออซีทีเต็มเลย
ไม่ตกใจ
เอเลยร้อยยี่
สองตัวเลย
อยู่อยู่ที่กูอยู่ที่กูซีทีซีที
เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่ออนไป
เก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบสวยกัน
สวยครับ
สวย
ไม่พรครับ
ฮ่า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 
หลังมาหลังมา
เ
อีกตัวหนึ่งหลัง
อุ้ยเจ็ดสี่ละอ๋อ
โอ้โหมาแพ้ครับ
ละ
เชี่ยเสียดายวะ ได้เลยได้เลยได้เลย
ไม่กล้าปล่อยละไม่ทัน
ไม่ทันละ
สวย
เฮีย
เปิดตาย
ไปพี่
นะเดี๋ยวโมลองรอ
ลองไปโบ
โอ้ยมี
โอ้ยขวาใกล้
ขวาพี่
โอ้ย
สวยพี่
เดี๋ยวกูแม่ไปกัน
มีนะขวาไกล
ใกล้ใกล้ใกล้ขอใกล้
รอรอรอ
ยังไม่ตาย
อยู่อยู่เมนตัวหนึ่งเมนตัวหนึ่ง
เออ ลิงลิงลิง
ต้นแฟดอะ
เดี๋ยว
เลเลแก
โอ้ย
ซ้าย
ไอ้เราเข้าไปแล้ว
เฮ้ย
เข้าไปแล้วเลเล
โอ้ย
Spike down A.
อยู่หมดเลยอะ
ซ้ายอืมทีน้อง
โอ้โห
อุ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้โฮปลั่น
ลั่นจริง
โหดจัดไอ้โค
โอ้มันขึ้นสิบสองแล้ว
Match point.
แล้วยังไงวะพวกเรานี่แหละจะขึ้นสิบสี่แบ็คอยู่ที่กล่อง
อยู่กลางหลัง
ตาย
สวย
โอ้ย
โอ้โอ้
แอบได้แอบได้เราแก้ได้
ยื้อเวลาได้
One enemy remaining.
ครบ
สวย
สรุป
สวย
สวย
ไม่ตายสักทีวะ
ของอยู่แล้ว
ไม่ซิเดโซดาป๊อป
Overtime.
เที่ยโอทำมา
กู overtime แต่เมื่อวานละ วันนี้ตาแรกก็ overtime ตานี้ overtime อีกชีวิตกูไม่ไม่จบไปไม่ overtime จริง
อุ้ยดูโดนแฟด
แต่ครับ
สองตัวพี่
ไม่รู้
อยู่นี่อยู่นี่นี่สองตัวเลยสองตัวเลยสองตัวเลยรอได้รอได้เอ้ยรอรออย่าตาย
สองตัวเลย
โอ้ยโอ้โห
ตาย
สวย
ยังไม่โดนเลย
ห้องลั่นห้องลั่น
<laughs>
<laughs> น้องยายารอดมาได้ไงวะ
เออจริง
ตายพี่
สวย
เดี๋ยว
พอแปดตายอย่ามองซ้ายนะ
เอ้ยโอ้ my god
เฮ้ยพี่ผมโดนวอลนะ
เข้ามาได้ปะ
ผมโดนวอลผมโดนวอลสวยพี่
สวย
ในไซส์น่าจะมีนะพี่ระวัง
มีอีกมีอีก ซีทีตัวนะโอ้ยครบอยู่แล้ว
เข้าได้เข้าได้เข้าได้
ว้า
กูโดน slow อ่ะครบอยู่ใน smoke ครบอยู่ใน
ไหน
smoke ครบอยู่ใน smoke เดี๋ยวหลุอยู่นี่เหมือนกัน
โอ้ยครบเอลโบนะพี่
โอ้ย
อยู่สองคนเลยฉากเดิมทำได้เหมือนเดิมเลย
โคมีเกิด
Last player standing.
ไล่น้องน้องหลัง
One enemy remaining.
โอ้โอเคครับ
อืมโทษทีครับ my bad my bad
เกือบ
มันเคยลองเอละไม่ work
โอ้ทาม
ไอ้เฮียแล้วมีไปสามสิบแปดยัดแม่ <laughs> ยิงอะไรขนาดนั้น
เพราะงั้นตามมา
สวย
รอ back site รอ back site รอรอนะเล่นรอนะสวยพี่สองตัวสองตัว
One enemy remaining.
อยู่นี่นี่นี่อยู่
อยู่นี่อยู่นี่
ซี ทีอยู่ ซี ที
โอเคโอเค
รอได้รอได้รอได้พี่ออนได้พี่ออนได้อยู่ที่พี่ออนอยู่ที่พี่ออนอยู่ที่พี่ออนไม่เป็นไรพี่
ไม่ไปได้ เดี๋ยวพี่ไม่ค่อยดีน้อง
ส่งเวลาได้
มีดูด
สวยพี่
สวย
สวย
nice one
นี่แหละนี่แหละ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เราต้องทางธรรมศาสตร์
สี่สิบหกแล้วไอ้เหี้ย
มาเอาไปตาละสี่ตาละสาม
มันจะห้าสิบหก
มึงเป็นเท่าไหร่มึงจะเท่าไหร่ซ้ายเข้าได้ซ้ายเข้าได้โยยโบโยยโบ
เอ้ยครบอยู่เอลโบอีกแล้วไอ้เฮียนี่ระวังนะ โอ้ยโอ้ยครบดิ
ไอ้บอย
มันสูดเลือดไปแล้ว
โอ้โหครบเวเลมิต
ครบอีกตัวหนึ่ง
ที่ไหนอ่ะ
ครบตาย
One enemy remaining.
เขาเกิดใหม่เออ
โดนนะโดนนะ
สวย
เนี่ยมาว่ะ
เฮ้ยไอ้กูมันจะห้าสิบคิวแล้ว
แล้วนะโคตรแย่อะ
มันยิงไวจัดไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยผมยังไม่ได้กด
ฝั่งนู้น
เอ้า เอ้า
เนี่ย
เอ้า
อะไรอะไรของมึง
มึงเอาควยไปเลย
กูเล่นเกือบตาย
ทำไม
เจอที่เสมอเหรอ
บอกศูนย์
บอก
บวกศูนย์เหมือนกัน
บอกศูนย์อย่าทำแบบนี้ไม่ว่ากับใคร
ไอ้ครบ
เข้าใจไหม
สี่สิบเก้า
กู report แม่งทั้งทีมเลยสัตว์
เออครั้งหนึ่งหนึ่ง